ออกมาละ รังสวยพี่น้อง เต็ม พยัคร์ รวมมิตรสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาพี่น้องมาหาผึ้งหามิ้มเนาะ ก็ไม่ได้ออกหมายมา 4-5 วันแล้วเนาะ อันนี้มันจะเป็นดอกหนาม ดอกหนามที่มันออกดอกเนี่ยมันจะมีแม่ผึ้งแม่มิ้มมาเอาไปเนาะ ตอนนี้มันแห้งแสดงว่าผึ้งมิ้มมันเก็บน้ำหวานไปไว้เยอะแล้วล่ะ มันก็เริ่มมีแล้วเนาะ ลงมาหาไปเรื่อยๆเนาะ ขับรถจอดตรงไหนป่าน่าจะมีเราก็ลงไปหา อันนี้เราหาแบบสดๆเลย เจอก็เจอไม่เจอก็คือไม่เจอเนาะ เราก็จะหาดูไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ต้องมุดสักนิดสักหน่อยเนาะ มุดหาไปเรื่อยๆ โอ้ นั่นรังหนึ่ง มันก็อยู่ไม่ไกลกันนะ รังใช้ได้อยู่ มิ้มเท่ากระจานนะเนาะ รังสวย อันนี้อยู่ระยะครึ่งเมตรนะ ตอนนี้ก็ 7:30เนาะ มันก็เลยไม่ค่อยดุ ตอนนี้มันเช้าอยู่เนาะ 7:30เอาเลยพี่น้อง ลุย โอ้ย เจอแต่มดแดงดูพี่น้อง เมื่อกี้เดินเข้ามาก็ไม่ได้ดู มดแดงเต็มเสื้อเลย โอ้ รังอ่อน รังอ่อน โอ้ กำลังกินเลยพี่น้องเอ้ย รังนี้ก็สูงแค่ท่วมหัวนะ ไม่สูงมาก ตัดเอาง่ายๆรังเนี้ย โอ้อยู่กับเครือ ได้ละ อยู่กับ เถาวัลย์ตำลึง อยู่กับเถาวัลย์ตำลึงอ่อน หลังสวย ออกมาละ หลังสวยพี่น้อง หัวหวานเต็มเปี้ย อ่อนๆ รังงามเลย ไปหาต่อดีกว่า มดแดงก็เยอะ มดแดงกัดคอ ลุย ป่านี้ เดินมาสัก2 กิโลเมตรเนาะ เดินเลาะๆมาตามห้วยตามบึงเนาะ สุดป่าพอดี สุดป่าพอดีพี่น้อง นู่นผมเห็นอะไรดำๆตรงนู้นนะ เราจะเดินเข้าไปดูนะว่าใช่หรือเปล่านะ หนามมันเยอะนะ โอ้ ผมว่ารังใหญ่อยู่นะเนี่ยมิ้ม โอ้รังใหญ่รังเท่านี้ เยี่ยมเดี๋ยวเราเอาเลยดีกว่ารังสวยไปลุย เดี๋ยวเราเข้าไปแอบดูมันก่อนนะ ว่ามัน แสดงว่าน้ำหวานเต็มนะรังนี้นะ เพราะว่ามันไม่ออกไปหากินเลยนะ โอ้รังอ่อนนะพี่น้อง อยู่ป่าสักเขาเรียกป่า ป่าสามแรงโอ้ รังสวยอ่ะ โอ้ยอดใจไม่ไหว สุดยอด เอาเลยดีกว่า เอาง่ายอยู่ด้านนอก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันดุเห็นไหม มันโจมตีเห็นไหม โอ้เมื่อกี้มันโจมตีเกือบหลบไม่ทัน โอ้โห เก๋าเหรอ เก๋าก็กินควันไป โอ้โหมันห่วงรังมันเมื่อกี้ โจมตีประมาณ20กว่าตัวบินเข้ามาโจมตีผมนะ ดีนะผม ไหวตัวทันไม่งั้นโดนแน่เพราะว่าถ้ารังมันอ่อนหัวน้ำมันเต็มเนี่ยมันจะห่วงรังมันมากนะ โอ้เกือบแล้วผม บินจู่โจมมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย ขนาดถือกากมะพร้าวอยู่นะเนี่ย ขนาดผมถืออันนี้อยู่นะ มันยังบินโจมตีเลยเมื่อกี้ เปิดให้กว้างๆหน่อยเพราะรังมันอ่อน กันมันชน โอ้ยอ่อนว่ะ โอ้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  กิ่งเล็กๆก็เยอะมา ตัดเลยตัดเลย เอายังไงนะ หลังอ่อน ใหญ่ หลังอ่อนใหญ่ ดู หนาม กิ่งหนามนี่สุดยอดเลย หลังสวย อ่อนด้วย แม่มันดูนะเนี่ยมันห่วงรังมันรังมันอ่อน น้ำหวานเต็มเปี้ย ไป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  ขอนะขอนะไปทำรังใหม่นะ มันหมานมันหมาน มันหมานนะวันนี้ อันนี้สำคัญเราก็ต้องดับทุกครั้งนะเอาเสร็จอันนี้ก็ใช้ต่อได้นะ เราต้องดับทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย สุดยอด หัวน้ำหวานเต็มนะ รังอ่อน อันนี้รังที่สองแล้วนะ ของวันนี้นะนี่น่าจะ8 โมงเช้าแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็ หาไปเรื่อยๆเนาะตามป่าตามห้วยไป ลุย สวยสวยสวย ผมเดินลงมาก็เจอเลยนะ มิ้มหอยโข่ง มันอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวเราจะตัดเอาเลยนะ พอดีย้ายมาหมายใหม่นะ อันนี้ก็เป็นหมายห้วยน้ำมันแห้งเนาะ ก็จะใช้นี่เหมือนเดิม เดี๋ยวตัดออกมาเลย รังมันเล็ก ใช้เวลาก็ประมาณ10วินาทีนะ10วินาที รังสวยอยู่นะหัวน้ำหวานเต็ม ใหญ่อยู่หัวน้ำเลยนะ ไปหารังต่อไปดีกว่า เดี๋ยวพักกินข้าวโพดแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปหาต่อ อากาศวันนี้ดีนะ อากาศแดดไม่ค่อยมีนี่แหละ หาผึ้งหามิ้มเนี่ย สะดวกสบายแล้วก็ เย็นดี อันเนี้ย3 ฝัก 20บ้านผมนะ เขาขายข้างถนนเราก็แวะอุดหนุนเขานิดนึงเนาะ หน้านี้มันหน้าข้าวโพดเนาะ เม็ดสวยอยู่ อันนี้ผมก็มาหามิ้มหาผึ้งตามห้วย ตรงที่เขาปลูกข้าวโพดเนาะ เนี่ยเขาปลูกข้าวโพดเยอะมาก แสดงว่า ผึ้งมิ้มก็ได้หลายรังแล้วล่ะ ได้3รังเนาะ น้ำหวานเต็มทุกรังเพราะว่ามันมีดอกงิ้ว ดอกจาน แล้วก็ดอกไม้ป่าที่สำคัญก็คือมันเป็นเขาเรียก ไร่ข้าวโพด เขาปลูกข้าวโพดกันหน้านี้เนาะ อ่อน หวาน อากาศดี หิวด้วย วันนี้ไม่เจอของป่าเลย เจอแต่ข้าวโพดเนี่ย ผมจะเดินหาล่อๆไปเรื่อยๆเนาะ ตามป่าพวกนี้แหละ หายาไปนู้นแหวกไปเรื่อยๆตามห้วยนี่แหละ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นห้วยนะ แต่ว่ามันก็ยังมีโคลนอยู่ก็เลยต้องแหวกเดินหาตามข้างบนนะเนาะแหวกตามป่าไปเรื่อยๆลุย เจอแล้วรังหนึ่งนะอยู่ตรงนู้นอยู่บน ต้องไป เจาะมาจากด้านบนลงมาเนาะมาอยู่ลึก ไปเราต้องเจาะลงมาจากข้างบน ตรงนี้มันสูง นี่ก็น่าจะ4 เมตรนะ มันตะปีนขึ้นไปไม่ได้ ไปเจาะลงมาจากข้างบนดีกว่า แต่ไม่เจอเนาะ มันไปเขาเรียกว่ามันพรางตาเนาะถ้าดูไม่ดีก็ ไม่เห็นนี่รอยเขาเจาะหาเนาะ รอยเขาตัดกิ่งลงไปใหม่ๆเลยนะน่าจะเมื่อวานนี้นะ แต่ว่าก็เสร็จเรา เพราะว่าเขาอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าสำหรับเราแล้ว ก็ถือว่าโชคดี เทคนิคการหาผึ้งหามิ้มไม่ยากนะ บางทีเขาหาก่อนเราก็ไม่ต้องสนใจนะบางทีคนหาก่อนเขารีบ เขามองแต่ข้างล่างเขาไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปมองข้างบน เทคนิคง่ายๆก็คือเวลาเรามองไปเนี่ยมองเข้าไปในป่าถ้าเกิดเรามองเร็วๆเนี่ย เลนตามันยังไม่รวมกันนะ มันจะไม่สามารถมองเห็นมิ้มได้นะต้อง เพ่งไปแป๊บหนึ่งพูดง่ายๆมองที่เดิมประมาณ5 วินาทีแล้วก็ค่อยๆมอง ข้างล่างข้างบนก็จะเจอบางคนเข้ามาเนี่ยเขามองเร็วๆเลนตามันยังไม่รวมกันเลยมันก็เลยมองไม่เห็นเพราะว่าผึ้งมิ้มมันจะพรางตา มันก็เหมือนลายเสื้อของทหารเนี่ยถ้าเรามองมันผ่านก็จะมองไม่เห็นแต่ถ้าเราเพ่งดีๆอ่ะพอเลนมันรวมกันเราก็จะรู้สมองมันก็จะบอกว่าเนี่ย เป้าหมายที่เรามองหามันจะเจอเองก็เหมือนรังนี้เห็นไหม มันอยู่ข้างบนแต่คนก็หาเขามองก้มดูแต่ข้างล่างไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปดูข้างบน รอยตัดนี้เมื่อวานนี้รอยผ่านคนแรกนะมาหาอันนี้ผมลงมาก็รอยก็ตัดก็ไม่สนใจก็มองหารอบด้าน มันก็จะเป็นเหลี่ยมของมันเองนะบางทีเรามองเหลี่ยมอย่างนี้ สายตาเรามองไปอย่างนี้ไม่เห็นนะเราต้องมองเห็นแบบลายแบนมันถึงจะเห็นว่าเป็นรังมิ้มนะมาดูนะว่ามันรังใหญ่ไหมนะแต่ผมว่าใหญ่ราคาก็น่าจะแพงอยู่นะรังนี้นะโอ้ดำๆเห็นไหมรังใหญ่นะ เนี่ย รังใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราจะเจาะเข้าไปเอาเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่น้องเอ้ย มันหมาน พอมันโดนควันเข้าไปมันก็เริ่มเกาะตัวแล้ว ลุย โอ้รังสวยอยู่นะ รังใหญ่อยู่ โอ้ กิ่งไม้เยอะ ได้มาแล้ว อันนี้ด้านหลังมันนะ กิ่งมันจะเยอะ รังสวยอยู่ หัวน้ำหวานเต็ม ดูรังนี้ อันนี้เป็นประมาณ 25 วันได้มันจะล้างแล้ว แต่หัวน้ำหวานมันเยอะ ดู คนเข้ามาหาตั้งเยอะแต่ไม่เจอเนาะ จนมันจะล้างจนผมมาหาเจอ ไป หารังต่อไปเลยดีกว่า ลุย เดินมาได้สักพักพี่น้อง ดู โคตรดกอะ ผลไม้ป่า ผลไม้ห้วย เราเข้ามาดูนะ โอ้ รังใหญ่มาก โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ เดินๆเลยเนาะ ตรงที่เขาหว่านแหกันเลยนะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเนาะ โอ้ใหญ่อะ เอาเลยดีกว่าพี่น้อง โอ้ รังใหญ่อยู่นะ รังเบ้อเร่อเลย รังสวยรังอ่อนด้วย โหอยู่นอกๆเองนะ โอ้รังสวยอยู่เดินๆเองนะ โอ้หมานแท้วันนี้ มีแต่รังอ่อนๆเนาะ ทำเวลาก่อนพี่น้องเอ้ย รังสวย รังอ่อนทั้งนั้นเลยวันนี้หมานแท้วะ บูดสักหน่อย กิ่งนี้มัน ไม่ถูกน้ำหวาน หลังอ่อน เหมือนมันจะติดด้านหลังอยู่นะเนี่ย โอ้ด้านล่างนี่ด้านล่างนี่ โอ้หนักหนักหนัก โอ้ดูหัวน้ำหวาน หัวน้ำหวานใหญ่นะแต่ว่ากิ่งนี้มันติดอยู่ นี่ เราเอาไปด้วยนะเอาไปต่อกัน ได้มาละ หัวน้ำหวานใหญ่รังอ่อน รังอ่อนหัวน้ำหวานใหญ่ เต็มเปี้ยอันนี้กิ่งมันพาดอยู่เนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่มันจะหลุดออกนะมันพาดอยู่นิดเดียวพอเรายกออกมามันก็หลุดออก รังสวยอยู่ บังบัง เหนียว ขอ อันนี้ก็ใบไม้ดับไปเลย อันนี้ก็ไว้ใช้ต่อ ไป หาต่อดีกว่า หาไปเรื่อยๆเนาะ หมายนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ไป เอามิ้มเอาผึ้งมาขายที่ตลาดเนาะ ก็มีแต่รังสวยๆเนาะ ยายกระจองไว้ละ2 ลัง ยายก็ซื้อเลยนี่2 ลังยายก็เอา2 ลังนี้2 ลังให้ยายไป50 บาท มันหมานมาถึงปุ๊บ ได้ทั้งหมด7 ลังเนาะ ลังนี้สวยนะ ลังนี้อ่อน วันนี้ได้แต่ลังอ่อนๆเนาะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย เอามาขายตลาดเนาะ